สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ได้มีโอกาสเข้ามา บ้านลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ที่ติดตั้งบ้าน ที่ทำบ้านกับเรานะครับ หลังนี้นะครับติดตั้งไปปีเศษๆแล้วนะครับ เข้ามา เยี่ยมท่านลูกค้านะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับ ขออนุญาตเจ้าของบ้าน ถ่ายวิดีโอนะครับ ให้ทาง ท่านลูกค้าได้ดูกันนะครับ ว่าบ้านของเรา ติดตั้งไปแล้วเป็นยังไงนะครับ ผ่านไปปีกว่าๆแล้วก็การต่อเติมด้านล่างเป็นแนวทางนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับ การต่อเติมด้านล่างตกแต่งด้านล่างนะครับ หลังนี้ทำออกมาสวยทีเดียวครับ ด้านล่างก็เป็นอิฐประสานนะครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะให้ชมภายนอกก่อนนะครับ วันหลังนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตท่านลูกค้านะครับ ถ่ายให้ชมทั้งด้านบน ภายในตัวบ้านและ ทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ หลังจากที่ต่อเติมแล้วนะครับ ว่าข้างในจะสวยขนาดไหนนะครับ ถ่ายให้เป็นแนวทางนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ จะปลูกบ้านกับเรานะครับ ว่าการต่อเติมออกมาแล้วเราจะทำประมาณไหนนะครับ สวยงามทีเดียวครับหลังนี้นะครับ ตกแต่งได้สวยงามเข้ากลมกลืนกับตัวบ้านมากเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับ จากทาง ร้านของเราได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายให้ดู ตัวเต็มกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ